หนุ่มยอมรับโชคดีที่สุดในจักรวาลเพิ่งอายุแค่ สิบแปด ฝากพี่สาวซื้อลอตเตอรี่ขูดแจ็คพอตแตก สามสิบหก ล้านเป็นเศรษฐีทันทีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา Jalen McLean เด็กชายอายุ สิบแปด ปีจากนอร์ทแคโรไลนาสหรัฐอเมริกาใช้เงิน สิบ ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สามร้อยหกสิบแปด บาท เพื่อฝากให้พี่สาวซื้อตั๋วลอตเตอรี่ที่ร้านค้าในพื้นที่โดยไม่คาดคิดว่าเมื่อขูดออกมาแล้วจะได้รับรางวัลใหญ่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สามสิบหกจุดแปดสาม ล้านบาท และกลายเป็นมหาเศรษฐีทันที ฝ่ายน้องสาวเล่าว่าเธอนำตั๋วลอตเตอรี่กลับบ้านเพื่อให้น้องชายขูดด้วยตัวเอง ตอนนั้นรอยยิ้มของเขาสดใสมากจนปากแทบฉีก วันรุ่งขึ้นพวกเขาจึงเดินทางไปรับรางวัลโดยสามารถเลือกได้สองวิธีคือรับเงินโบนัสก้อนใหญ่เพียงครั้งเดียว หกแสน ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาท หรือรับโบนัสแบบแบ่งจ่ายเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีในแต่ละปีจะได้รับ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทในท้ายที่สุดหนุ่มผู้โชคดีรายนี้เลือกรับเป็นงวดงวดต่อปีโดยประเดิมด้วยการ่าใช้ส่วนหนึ่งของเงินรางวัลเพื่อซื้อรถสปอร์ตอ u ดี้ในทันทีพร้อมเปิด ใจถึงความรู้สึกในตอนนี้ว่าเหมือนเป็นคนที่โชคดีที่สุดในจักรวาล